สบายดีปะลุง พบกับช่องของน้องมิตรปะลุง สบายดี FC เบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ลงมาหาเลาะนาปะลุงเอ้ย มื้อนี้สบายดี FC เบิดสุขุสุคน ลงมาหาเลาะท่งนาปะลุง ฝนตกริน ยามสวยๆ ตอนนี้ยังตกอยู่เลยปะลุงเอ้ย จนบ่ได้ไปโรงเรียน ฝนตกรินจนบ่ได้ไปโรงเรียน ลงมาเบิ่งนาแล้วก็ไปเกือปลาปะลุงเอ้ย เด้ อาหาร สิลงมาเกือปลาอยู่หนองสระปะลุงเอ้ย ฝนตกตั้งแต่เช้าๆ พู้น ยังบ่เซาเลย ยังบ่หยุดเลย จนได้ขาดโรงเรียนมื้อนี้ปะลุงเอ้ย เด้ มาฮอดแล้ว ฮอดเฮือนเฮา ใส่เฮาแอ้มฝาแล้วเรียบร้อยปะลุงเอ้ย โอ้ ท่งนาของเขาเจ้าตอนนี้ปะลุงเอ้ย นี่ ฝนตกรินอยู่ หยิบๆ หยิบๆ อยู่ น้ำไหลตามทางเลย น้ำล้น ล้นไฮ่ล้นคันเลย ขณะนี้ก็ฝนตก โอ้ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเทิงเฮือนก่อนปะลุงบัดนี้ ขึ้นมาฮอดเทิงเฮือนแล้ว นี่ฝาเฮือนเฮาก็ใส่แล้วปะลุง ยังแต่ประตูกับอันตีแผ่นเรียบทางในนี่แหละปะลุงเอ้ย เพราะยังบ่ทันตี ห้องก็บ่ทันขันเลยทางใน อันนี้แป้นเหลือประมาณ 16 แผ่น แอ้มแป้นแอ้มเฮือนน่ะปะลุง เหลือ 16 แผ่น ดีแต่เหลือ คันบ่พอนี่อุกเลย สิได้ไปเอาใหม่ ฝนตกรินอยู่อ้าๆ ปะลุง โอ้ น้ำหนองเฮาก็ บรรยากาศดีคักปะลุง ฝนตกรินว่าซั่น หยุดเรียนไปบ่ได้เลย ทางก็เปื้อนเปื้อน ปะลุงเอ้ย ไปโรงเรียนก็ ฝนตกรินนี่ไปยาก บางคนเขาเจ้าไปแทบอยากล้มพู้นแหละ มันลื่น โอ้ น้ำเต็มหม้ออุเลยอยู่ลุ่ม เอ้ บรรยากาศดีคักปะลุง เฮาสิลงไปเกือปลาปะลุงเอ้ย เกือปลา โอ้ หมากหุ่งเฮากะ เกือปลาปะลุงเอ้ย หว่านหัวอาหารให้จั่งใดนี่ โอ้ ตะฝนเริ่มตกมาแฮงแล้วปะลุงเอ้ย หยิบๆ มาแฮงแล้ว โอ้ เริ่มลงเม็ดแฮงแล้วปะลุงเอ้ย ฝนก็พอดีเลย หญ้าเฮาก็สิได้เขียวงาม เครื่องปลูกแม่เฮาก็กำลังงามเลยปะลุงเอ้ย หมากแตงกับหมากถั่ว แม่มาปลูกกับน้องคิด กำลังงามเลย โอ้ ฝนก็ตกรินคักอีหลี โอ้ นาพ่อน้องอ้อน ข้าวออกนำแล้วปะลุงเอ้ย ฝนลงเม็ดแฮงขนาดเลย มันต้นน้องคิดอันนี้ เด้ เครื่องหมากถั่วนี่ แม่ใส่ค้างแล้ว ใส่ค้างให้เพิ่น โอ้ ฝนตกแฮงเลยปะลุงเอ้ย บัดนี้ โอ้ หมากหุ่งอันนี้ จักชื่อแนวใดปะลุงเอ้ย หมากหุ่งอันนี้ คือเป็นสีนี่ กำลังใส่ค้างให้เพิ่นหมากแตงกับปะลุงเอ้ย โอ้ โต ฝนตกมาหนักปะลุง หญ้าเฮา หญ้านี่ตัดแล้วมันขึ้นใหม่ปะลุงตอนนี้ หน่อไม้ไล่ โอ้ แตกแหนงแล้วเด่น นี่ แตกแหนงแล้ว โอ้ ฝนตกขนาดปะลุง แฮงขนาดเลย พอดีไปโรงเรียนก็บ่ได้ปะลุง ฝนตกแล้วนี่ ขี่รถพอดีเปียกเลย เฮาก็เลยพักลง พักก็ลงมาหาเกือปลาเลาะเบิ่งน้ำหนองปะลุงเอ้ย สงสัยค้างบ่พอตัวนี้ โอ้ ฝนตกรินปะลุง เดี๋ยวขึ้นไปอยู่เทิงเฮือนก่อนปะลุงเอ้ย นี่ ขึ้นไปอยู่เทิงเฮือน เพราะฝนตกหนักเปียก เอ้า หน่อไม้อันนี้ โต กำลังแตก กำลังขึ้นเลยสองอัน อันหน่อไม้ไผ่หวาน ฝนตกแฮงขนาดเลย ต้นนี้ก็ยาวแหละ ต้นนี้หน่อไม้กำลังแต่สาบ่โป่งขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เปียกหมดเลยป่าลุงเอ้ย ฝนตก ป๊าดโต น้ำไหลตามเดิ่นเถียงเลยป่าลุง พู้น น้ำไหลเลย ฝนตกแฮงขนาด ฝนตกรินแบบนี้ คิดง้อป่าลุงเอ้ย ไปทางใดกะทางเปื้อนแล้วนี่ ไคแต่เป็นมื้อวันศุกร์ป่าลุงเอ้ย มื้ออื่นกะพักโรงเรียน คันแดดออกกะไคแน่ ทางกะสิได้แห้งแน่ป่าลุงเอ้ย โอ้ โตโห น้ำฝายกะเต็มเพียบเลย ข้าวเฮากะทางนั้นกะออกนำแล้วป่าลุง นี่ทางนั้น แคมฮั้วนะ ดำๆ น่ะแม่นแล้วป่าลุง ข้าวออก ตัวดำก่อน ตัวดำก่อนน่ะออกแน่แล้ว ตัดหญ้ากะบ่ได้ป่าลุงเอ้ย ฝนตกแบบนี้ ตัดหญ้าตามคันไถนาบ่ได้ แต่ว่ามื้อก่อนเฮาตัดไว้แล้วป่าลุงเอ้ย มื้อวานนี้ ตัดไว้ให้งัว ประมาณ 10 กว่ากระสอบนี่แหละ 11 12 สอบนี่แหละ ฝนตกรินแบบนี้กะโรงเรียนกะสิได้พักแล้วแหละป่าลุงเอ้ย ฝนตกรินแบบนี้โรงเรียนกะพัก เพราะว่ามันไปยาก เพราะว่าต้องได้ขี่มอไซค์ไปเอง ขี่มอไซค์ไปเองเลย มันทางเปื้อน ทางเปื้อน พอแข่งฝนไปมันกะเปียกป่าลุงเอ้ย ก็เลยบ่ได้ไป ก็เลยพัก คันตกกันเรียงกัน 2-3 มื้อนี่ ป๊าดโต ทางนี่มุ่นเลยป่าลุงเอ้ย เละเลยทาง หญ้าหวานเฮากะพอตัดแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้ตัดป่าลุง หญ้าหวานเฮากะ หมากหุ่งเฮาก็ไว้กินสุกปะลุง ตำหลายก็บ่ไหว เอาไว้กินสุกนำเด้ เครื่องปลูกก็ยังบ่หลายปานใดปะลุง เฮาสิเอาต้นกล้วยมาปลูกใส่อีก เพราะต้นกล้วยเฮาก็ปลูกได้แต่สองต้นปะลุง เดี๋ยวสิเอาต้นกล้วยมาปลูกเพิ่มอีก แต่ว่าหญ้านี่เพียบเลย หญ้านี่ น้องมิตรก็บ่ได้ลงคลิปดนเติบปะลุง เนื่องจากว่าไปโรงเรียนมา ผัดเฮ็ดเวียกนั่นเวียกนี่ก็บ่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปปะลุงเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ โอ้ ฝนก็ห้วยลงแหน่แล้วปะลุงเอ้ย บาดนี้ โต หมากหุ่งเฮาก็หน่วยบักใหญ่เลย เอาไว้กินสุกปะลุงเอ้ย คันผู้เจ้าเขาเจ้าบ่มาเอาก่อน นี่ มันสามหมาก อยู่นี่เจ็ดหมาก อยู่นี่ปะลุงเอ้ย หมากหุ่งไว้กินสุก อยู่เฮือนก็จึงกินบ่ไหว อยู่เฮือนก็ปะลุง หว่านหัวอาหารให้ปลาออกได้หั่น บ่เฮิงเบิดแล้วปะลุงเอ้ย น้ำเต็มเลยบาดนี้ เกือปลาแล้วเรียบร้อย แล้วเฮาก็สิได้เมือปะลุงเอ้ย บาดนี้ ฝนตกริน สิได้กลับแล้วปะลุงเอ้ย มาหั้นนี้น้องมิตรขอลาแล้วปะลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ปะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อปะลุงเด้อ สบายดี